สวัสดีค่ะสาวๆสวยได้ไม่ยากมาพบกับสาวๆแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้มาพบกับสาวๆด้วยการเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะก็เป็นประจำค่ะที่พี่อ้อมในช่วงสิ้นเดือนอะไรแบบนี้นะคะก็จะไปซื้อของเก็บเข้าบ้านเป็นการตุนเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะแต่ครั้งนี้พิเศษเพราะว่าได้ของเซลล์แล้วก็คิดว่ามันคุ้มค่าจริงๆเลยอยากจะมาบอกกล่าวให้สาวๆได้ทราบกันนะคะวันนี้เป็นการเปิดถุงช้อปปิ้งนี่เลย ทั้ง Boots ทั้ง Watsons นะคะแล้วก็มีร้านขายยาด้วยนะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะค่อยๆร้อยเรียงให้น้องๆได้ทราบกันดีกว่านะคะมาเริ่มจาก Watsons กันก่อนไหมเพราะว่าโปรโมชั่นเธอบอกเลยว่าโอ้โห ลดแลกแจกแถมมากๆช่วงนี้คุณน้องต้องไป Watsons จริงๆเลยนะคะเพราะมันคุ้มมากสำหรับสาวๆนักช็อปที่เลือกช็อปในสิ่งที่คุ้มค่าอย่างเรานะคะอ่ะเรามาดูถุงแรกของพี่อ้อมกันก่อนดีกว่าว่าพี่อ้อมได้อะไรมาบ้าง นี่ ใบเสร็จอยู่ตรงนี้แล้วนะคะส่วนมากจะเป็นของเซลล์นะคะบอกเลยอ่ะเรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างเริ่มจากสิ่งที่กรี๊ดมากเลยนั่นก็คือ ตัวนี้ เป็นโลชั่นทาผิวนะคะของซิต้า พี่อ้อมนี่เป็นคนที่ใช้ครีมทาผิวเนี่ยเปลืองอยู่แล้วนะคะขวดประมาณนี้ใช้ไม่ถึงเดือนพี่อ้อมก็ใช้หมดแล้วนะคะพี่อ้อมจะแยกครีมประเภทที่ใช้กลางวันกับกลางคืนนี่ก็เอาไว้ทากลางคืนนะคะอันนี้เนี่ยราคาปกติอยู่ที่165 บาทแต่พี่ Watsons ขายที่ราคา83 บาทคุณน้องอันนี้83อันนี้85นะคะอ่ะชม กรี๊ดไหมคะกรีดร้องไหมคะ โอ้โหมันลดมากเลยก็เลยซื้อมา2อันไปเลยนะจ๊ะก็จะเป็นสูตรสาหร่ายวากาเมะกับสูตรอันนี้เป็นสูตรอะไรเอ่ยน้ำผึ้งโยเกิร์ตนะคะนี่2สิ่งแรกที่ไปได้มาที่ Watsons รีบไปดูกันเลยนะจ๊ะ ต่อไปก็ยังคงเป็นครีมทาผิวกันอยู่นะคะเป็นซิต้าเหมือนกันซิต้าอันนี้นะคะอ่ะเป็นแบบเซรั่มแบบนี้นะคะ SPF 30 ตัวนี้พี่อ้อมได้มา2อันราคาอยู่ที่209 บาทแต่เขาขายอยู่ที่105 บาท ราคาขนาดนี้จะไม่ซื้อได้อย่างไรคะคุณน้องคะ มันลดครึ่งหนึ่งเลยอ่ะนะคะก็เลยไปได้มา2อันอันนี้พี่อ้อมจะใช้ไว้ทาช่วงกลางวันนะคะพวกเซรั่มอะไรแบบนี้ ค่ะ อีกแล้วนะคะ อีก 2 ตัว ต่อไปกันบ้าง ต่อไปก็ยังคงเป็นสินค้าที่ลดราคาอยู่นะคะ อันนี้ ฮาดะลาโบนะคะ ฮาดะลาโบตัวนี้เป็น เหมือนกับโลชั่นที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว ดูราคากันก่อนจาก 520 เหลือ 260 บาท เห็นไหมคะ ลดเยอะมากอะ แกะเลยแล้วกัน ไม่ได้แกะเลย ชุบชุบชุบ มีแถมด้วย มีแถมเป็น โฟมล้างหน้าด้วยนะคะ แกะก่อนตัวนี้ไม่เคยใช้นะ ออกตัวก่อนเลย เคยใช้แต่พวกน้ำตบอะไรแบบนี้ แต่ตัวนี้ไม่เคยใช้ ไม่รู้จะเป็นยังไง อันนี้ก็แถมโฟมมาขนาด 12 ml น่ารักกุบกิบเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็ไว้พกไปต่างจังหวัดเนาะ อันนี้ผลิตภัณฑ์ ที่อยู่ด้านในนั่นก็คือ ตัวนี้นะคะอ้อเหมือนโทนเนอร์ค่ะ ใช้เทลงบนสำลีนะคะ แล้วก็เช็ดให้ทั่วใบหน้าและก็ลำคอนะคะ จะช่วยเผยผิวใหม่ให้ดูกระจ่างใส ริ้วรอยเนี่ยดูจางลงแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ โอ้โห อันนี้เดี๋ยวใช้ออกมาแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเมาท์มอยให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นน้ำใสๆ ก็คล้ายๆกับโทนเนอร์แล้วค่ะน้องๆนะคะ แต่มีส่วนผสมที่ทำให้ช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราด้วยนะคะ โทนเนอร์หมดพอดีก็เลยไปได้ตัวนี้แทนโทนเนอร์มานะจ๊ะ ยังไม่จบค่ะคุณน้องในถุงนี้ยังมีอันนี้อีก นั่นก็คือเป็นกระดาษซับมันจากยี่ห้อนี้นะคะ ไม่เคยใช้หรอกแต่เขาลดราคา 79 บาทเหลือ 40 บาท นั่นก็คือลด 50% ถูกต้องไหมคะ นี่แกะเลยแล้วกัน ที่มันเก๋ที่พี่อ้อมซื้อมาเนี่ยนะคือเขามี refill ให้เติม ใครเคยใช้แบรนด์นี้บ้างเมาท์มอยให้ฟังนิดนึงนะ แกะออกมาอันนี้คือเป็น refill นะคะ แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้ เป็นม้วนๆแบบนี้ค่ะคุณน้อง ก็แบบว่าดึง ตรงนี้ได้เลย นี่ไง เนี่ยจะใช้ก็ดึงอะค่ะ ดึงออกมาแบบนี้ เป็นแผ่นธรรมดานะคะ อย่างนี้ จะใช้เท่าไหร่ก็อย่างนี้เลย แล้วก็ดึงฉีก ปึ๊บ อย่างนี้ อ้าว ฉีกขาด <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ในการ ซับหน้า เพราะว่าพี่อ้อมไม่ค่อยได้ใช้กระดาษซับมันสักเท่าไหร่ เพราะว่าปกติพี่อ้อมเป็นคนหน้าแห้งค่ะ ไปเห็นแพ็กเกจเขาแบบ นั่นดีอะ แพ็กเกจดีนะคะ เพราะว่า เล็กดีไง เหมือนลิปสติกอันนึงเอาไว้ในกระเป๋าได้นะคะ แล้วก็มี refill ด้วย 40 บาท ตกอันละ 20 บาท คุ้มจริงๆ อ้าว ของ Watsons หมดแล้วค่ะ แล้วก็ไปหยิบโบชัวของเขาเอาไว้ด้วยนะคะเผื่อเอาไว้ดูว่ามีอันไหนลดราคาแล้วก็น่าสนใจบ้างนะคะ จะได้ไปดูอีก โปรโมชั่นช่วงนี้โอเคเลยนะ จัดลดราคาหลายรายการอยู่เหมือนกัน ของ Watsons จบไป ต่อไปเรามาดูกันที่ Boots กันบ้างนะคะ เย่จาก Boots นะคะ Boots ได้อะไรมาบ้าง ได้มาเยอะแล้วก็อยากกรีดร้องจริงๆ เริ่มจากของใช้ปกติที่หมดไป อันนี้ก็เป็นสลีปนะคะเดี๋ยวมาดูกัน อันแรกนั่นก็คือ อุ๊ย สเปรย์น้ำแร่นะคะ สเปรย์น้ำแร่ตัวนี้อยู่ที่ราคา 350 บาท เอเวียที่พี่อ้อมใช้นี่แหละนะคะ ไม่ได้ลดราคาไม่ได้อะไร แต่เป็นอะไรที่ใช้อยู่แล้วมันหมดแล้วก็เลยซื้อมาเติมนะคะ ต่อไปเป็นครีมบำรุงผิวหน้าของคุณแฟนนะคะ ยี่ห้อ Bulldog เห็นแล้วน่าใช้ดีนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็ดีเลยนะคะ มี Essence Oil มี Green Tea มีโอ้โหวิตามิน E อะไรแบบนี้ แล้วก็ชอบสโลแกนของเขานั่นก็คือ Bulldog is man's best friend เป็นเพื่อนที่ดีของผู้ชายนะจ๊ะ แล้วเขามีหลายสูตรเลยทีเดียว แล้วก็เป็นสูตรที่น่าสนใจนะคะ ราคาตัวนี้ก็ไม่แพงอยู่ที่ 419 บาท ในปริมาตรสุทธิที่ 100 ml นะคะ เป็นพี่อ้อมเอาสูตร Original มา Moisturizer นะคะ อันนี้คือเป็นส่วนผสม ลองอ่านส่วนผสมดู น่าสนใจ แล้วก็ทาบนมือแล้วรู้สึกว่ามันซึมวาบหายไปกับผิวดี เพราะว่าผิวผู้ชายเขาจะมีความมันใช่ไหมคะ แล้วก็เขาจะไม่ชอบอะไรที่แบบเหนอะๆเกาะผิวมากมาย ตัวนี้พี่อ้อมเรียกว่าตอบโจทย์ของผู้ชายนะคะ เป็นแบรนด์ของอังกฤษด้วยนะ นี่ค่ะ นี่ Make in นี่เลยดูได้นะคะ เดี๋ยวคุณแฟนใช้แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาหมอยให้ฟังกับยี่ห้อ Bulldog ตัวนี้นะจ๊ะ แล้วก็หยิบโบชัวของเขามาด้วยนะคะ เผื่อมีอะไรลดราคาอีกจะได้ไปซื้อเพิ่ม อันนี้น่าสนใจนะ 2 ชิ้น 199 บาทนะคะ ครีมทาผิวอีกแล้ว วัสลีน ต่อไปคุณน้อง ยังมีที่กรี๊ดมากกว่านั้นคือถุงนี้นะคะของ Eucerin เข้าไปในบูธนะคะ เขาจัดลดราคาอยู่ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจะไปซื้อครีมกันแดดของ Eucerin คือครีมกันแดดหมด แต่ช่วงนี้เขามีการจัดโปรโมชั่นค่ะคุณน้อง นั่นก็คือเซตนี้นะคะ เซตนี้มีครีมกันแดดนะคะ แล้วก็มีเซรั่มนะคะ แล้วก็มี cleansing แบบ water แล้วก็แบบครีมอยู่ เซตนี้อยู่ที่ราคา เอาราคามาดูก่อนนะ อยู่ที่ 1,610 บาท 1,610 บาทคุณได้มาถึง 4 ชิ้นนะคะ ตัวนี้ตัวครีมกันแดดตัวเดียวเนี่ยอยู่ที่ 1,170 บาท ฮะเติมเงินอีกแค่ประมาณ 400 บาท คุณน้องได้เพิ่มอีก 3 ตัวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 900 กว่าบาท เดี๋ยวเราแกะชมกันเลยดีกว่านะคะ 1,610 บาท แกะกันนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยนี่รอมาแกะกับน้องๆเลยนะเนี่ย ชุบชุบชุบ แต่ เจ้าครีมกันแดดมันเปลี่ยนสูตรนะคะทุกทีพี่อ้อมจะใช้สูตรครีม แต่อันนี้เขาเป็นสูตรใหม่ของเขาสำหรับคนที่เป็นสิวนั่นก็คือสูตรมูสแต่ก็อยากลองแหละ ก็เลยอ่ะเอามาลองดู ดูที่ครีมกันแดดก่อนเพราะว่าเราอยากได้ครีมกันแดดครีมกันแดดของเราหมด ครีมกันแดดตัวนี้Eucerin อันนี้เป็นไซส์ 50 ml คือไซส์ปกติของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อมูสนะคะคุณน้อง ทาแล้วเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ เพราะว่าทาแล้วจะไม่เกิดความมันบนผิวหน้าขึ้นมาเพิ่มอีกนะคะ ให้ความที่แบบ matte เลยทีเดียว เดี๋ยวพี่อ้อมขอใช้สักระยะ เดี๋ยวจะมารีวิว Eucerin ครีมกันแดดทั้ง 3 รุ่นที่พี่อ้อมมีนะคะ เดี๋ยวจะมาเมาส์ มอยให้ฟังกัน ตัวที่ 2 ที่อยู่ในนี้นั่นก็คือตัวเซรั่ม ตัวนี้จดจดจ้องจ้องมานานแล้วว่าจะซื้อดีไหมนะคะ ตัวนี้เขาจะใช้เป็นเซรั่ม 3 in 1 นะคะ Oil Control ใช้ควบคุมความมันบนผิวหน้านะคะ แล้วก็พวกสิวอุดตันที่มันสะสมอยู่ในผิวของเราอะค่ะ มันก็จะ ผลัดออกมาหลุดออกมาอะไรแบบนี้ แล้วยังจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนนะคะ เป้าหมายที่จะใช้นั่นก็คือช่วยในการกระชับรูขุมขนนั่นเอง เพราะว่าพี่อ้อมไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวใช้แล้วเป็นยังไงจะมาเมาส์มอย gossip ให้ฟังนะจ๊ะสำหรับตัวนี้ 2 ตัวสุดท้ายนั่นก็คือเป็นส่วนของ cleansing ของเขาแดดเอาเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ 2 สิ่งสุดท้ายนั่นก็คือเป็น cleansing ของเขาปึ้มปึม เป็น อันนี้คือเป็น Acne and Makeup Cleansing Water ตัวนี้เป็นเนื้อ water อันนี้เป็นตัว ครีมของเขานะคะ ตัวที่เขาโฆษณาในทีวีนั่นแหละนะคะ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับสองสิ่งนี้มากมายนะคะ แต่เราใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเมาส์มอยให้ฟังแล้วกันนะคะ อันนี้อันเล็กดีคิดว่าจะเอาพกไว้ไป ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็เขาก็มีของแถมมาให้ตัวนี้ ก็เป็น cleansing เหมือนกันนะคะ cleansing water เหมือนกัน อันเล็กๆ มีของแถมมาให้ เขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นการทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็เติมออกซิเจนให้ผิวด้วย แถมให้อันนึงนะคะ อันเล็กๆ 20 ml เอาไว้ไปต่างจังหวัด อ่ะ หมดกันไปสำหรับร้าน Boots นะคะ ปิดท้ายที่ ร้านขายยา ปึ้มปึ้ม ร้านขายยาที่เขาขายอยู่หน้าท็อปนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ช่วงนี้กำลังหลงรักเจ้าเจลว่านหางจระเข้อยู่นะคะ ก็ไปตามร้านขายยาค่ะ คุณน้องบอกว่าเจลว่านหางจระเข้สูตรที่ไม่มีแอลกอฮอล์ใช้ทาผิวหน้านะคะ เขาก็จะจัดมาให้คุณน้องเลยนะคะ อันนี้พี่อ้อมลองตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ตัวที่หมดไปเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งสีเจลสีเขียวๆนะคะ แต่ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวที่เพิ่มวิตามินเข้ามา เห็นคำเคลมเขาไหมคะว่าเพิ่มวิตามิน B5 อะไรเข้ามาก็เลยหยิบมานะคะ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ 120 กรัม ราคาอยู่ที่ 215 บาทนะคะ ใช้ทาตอนกลางคืนน่ะมันชุ่มฉ่ำจริงๆ กำลังชอบมากตัวนี้นะคะ ใช้เป็น sleeping mask ยังโอเคเลย ชอบมากดีจริง ราคาถูกบำรุงผิวได้ชุ่มชื้นดีนะคะ หมดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Everything Jingle Bell ที่พี่อ้อมซื้อมาจากร้าน Boots Watsons ตลอดจนร้านขายยาที่จะมาเมาส์มอย gossip ให้สาวๆได้ทราบกันว่าไปซื้อไปช็อปอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ซื้อมาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ฟันธงว่ามันใช้ดีจริงไหมอะไรจริงไหม รอให้พี่อ้อมใช้ก่อนได้ผลเป็นยังไง มาบอกแน่นอนอันไหนดีพี่อ้อมบอกต่อพี่อ้อมขยายผลแน่นอน ไม่ได้เก็บของดีเอาไว้ใช้คนเดียวนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้หวังว่าจะถูกใจน้องๆกันนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเพราะว่าแต่งหน้ากันบ่อยแล้วนะคะ มีเปิดถุงบ้างมีรีวิวผลิตภัณฑ์อะไรบ้างก็เปลี่ยนบรรยากาศให้สาวๆได้ไม่เบื่อนะ มีอะไรถ้าอยากให้พี่อ้อมทำให้ก็ขอกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้รอไป เก็บแล้วก็เคลียร์ของกับสิ่งที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ